ถ้ำภูผาดำ ตั้งตระหง่านอยู่กลางป่าใหญ่ชายแดนของประเทศลาว เป็นถ้ำที่ไม่มีชื่ออยู่ในแผนที่ใดๆไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงมัน นอกจากเสียงเล่าขานแผ่วเบาตามหมู่บ้านเล็กๆว่าภายในนั้น มีเหล็กไหล ของจริงที่ซ่อนตัวอยู่ในนั้น ด็อกเตอร์ธีรัตน์ ผู้นำทีมสำรวจ ที่เคยผ่านทั้งป่าดิบ และก็ภูผา เสี่ยงตายมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ได้รับข้อมูลจากชายชราลึกลับคนหนึ่ง ที่หมู่บ้านชายป่าแถบนั้น พร้อมกับคำเตือนที่ประหลาดว่า อย่าหลงไหล ในเพชรนิลจินดา จงระวังสิ่งที่ไม่มีชื่อเรียก ค่ำคืนนั้น ท่ามกลางกองไฟเล็กกลางหมอกหนา พวกเขาตัดสินใจ ที่จะเข้าไปในถ้ำที่ไม่มีผู้ใดได้กลับออกมาอีกเลย สายลมหอบเอากลิ่นดินชื้น จากป่าภูเขา มาแตะจมูก ดวงอาทิตย์กำลังเริ่มลับเหลี่ยมฟ้าไป ทิ้งให้หมู่บ้านเซไล อยู่ใต้แสงสีส้มมน เสียงระฆังวัดดังกังวานในยามเย็น แต่ไม่อาจกลบเสียงกระซิบจากป่าเขา เบื้องหลังหมู่บ้านได้ ด็อกเตอร์ธีรัตน์ ยืนอยู่กลางลานบ้าน ลูบคลางอย่างครุ่นคิด เขามองผืนป่าเบื้องหน้า ราวกับเห็นถ้ำในตำนานปรากฏอยู่ตรงหน้าของเขา ถ้ำภูผามืด เหล็กไหลที่คนพูดถึงมาตั้งแต่สมัยปู่ย่า เขาพึมพำกับตัวเอง ก่อนหันไปหาทีมสำรวจของเขา พงศักดิ์ อดีตนายทหารเก่า ใบหน้าขรึมเข้ม ร่างกายบึกบึน หมอแสง ชายแก่ผู้มีรอยสักยันต์เต็มแขน ดวงตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ทางไสยศาสตร์ และการ ช่างภาพสาวผู้ไม่เคยกลัวอะไร นอกจากความว่างเปล่า ชาวบ้านเก่าๆบางคนเดินเข้ามาเตือนพวกเขา พ่อหนุ่มเอ้ย อย่าไปแตะเหล็กไหลถ้ำผามืดเลยเด้อ มันบ่มีแต่ของดี แต่มันมีของเฮี้ยนด้วย มีเจ้าของเขาเฝ้าอยู่ เสียงผู้เฒ่าผู้แก่สะท้อนในอากาศ แต่ไม่มีใครในทีมใส่ใจจริงจัง ความอยากรู้อยากเห็น และก็ความโลภ มีอำนาจเกินกว่าความหวาดกลัวใดๆ คืนก่อนเดินทางนั้น ด็อกเตอร์ธีรัตน์ นั่งอ่านบันทึกโบราณใต้แสงตะเกียง เนื้อความเขียนด้วยมือเก่าเลือนลางว่า เหล็กไหล จักไม่อวยให้แก่ผู้ใดโดยง่าย ผู้ไร้บุญ จะสิ้นชีพใต้เงาแห่งธรรม เขาวางบันทึกลง และหลับไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่ในห้วงความฝัน เสียงบางอย่างกระซิบเรียกชื่อเขาซ้ำๆอยู่ในความมืด ธีรัตน์ ธีรัตน์ และเขาเห็นเงาร่างดำทะมึน ไร้หน้า มีดวงตาแดงฉานสองดวง จ้องตรงมาที่เขา ธีรัตน์สะดุ้งตื่นกลางดึกเหงื่อไหลอาบตัว เมื่อเขาเหลือบมองรอบๆห้อง เขาเห็นบางสิ่งดำทะมึน ยืนอยู่ที่ริมหน้าต่าง แต่พอเขาขยี้ตา ร่างนั้นก็หายไป เช้าวันถัดมา ไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องความฝันที่เจออีก สีหน้าของทุกคนบอกชัดว่า พวกเขาฝันคล้ายๆกัน แล้วก็เห็นคล้ายๆกัน รุ่งเช้า ทีมสำรวจก้าวเดินออกจากหมู่บ้าน มุ่งหน้าเข้าสู่ป่าลึก ไม่มีใครรู้เลยว่า มันไม่ใช่การสำรวจธรรมดา แต่มันคือการเดินเข้าสู่แดนต้องสาป สามวันและสองคืนในป่า ชุ่มด้วยฝนและก็ความเหนื่อยล้า พวกทีมต้องลัดเลาะผ่านห้วยลึกโขดหินสูง และต้นไม้ใหญ่ที่เหมือนมีตา ชำเลืองมองพวกเขา ในคืนที่สอง การบอกว่าเธอได้ยินเสียงเด็กหัวเราะอยู่ในความมืด เหมือนเสียงเด็ก ทั้งที่พวกเรามีแต่ผู้ใหญ่ เธอพูดเสียงสั่น พงศักดิ์ตวัดมีดพกในมือ อย่าไปใส่ใจมากมายนัก เสียงในป่ามันมักลวงคน แต่สีหน้าของเขาเอง ก็ดูครุ่นคิดเหมือนกัน วันที่สามในป่า พวกเขาพบ ทางเข้าถ้ำภูผามืด โพรงหินสีดำตั้งตระหง่านราวกับปากของสัตว์ร้าย อ้ารอเหยื่ออยู่ บรรยากาศเย็นผิดปกติ ทั้งที่พระอาทิตย์ ยังคงสูงลิบ หมอแสงยกมือสวดเบาๆแล้วพูดขึ้นว่า ของในถ้ำมันยังตื่นอยู่ ถ้าเฮาบ่มีบุญบ่ได้เหล็กไหลหรอก มีแต่จะเอาชีวิตไปสังเวยเท่านั้นแหละ ด็อกเตอร์ธีรัตน์เมินคำพูดนั้น เขาพกกล้องแล้วก็ส่องไฟ เดินเข้าไปในโพรงดำมืด โดยไม่รู้เลยว่าก้าวแรกที่เหยียบเข้าไป คือก้าวแรกสู่แดนตายถ้ำภายในนั้นเย็นเยียบผิดธรรมชาติ ทั้งที่นอกถ้ำนั้น อากาศร้อนระอุ แสงไฟฉายวูบไหวบนผนังหินชื้น ละอองหมอกบางๆลอยอ้อยอิงอยู่ในอากาศ แม้ไม่มีน้ำอยู่เบื้องหน้า เสียงหยดน้ำดังติ๋งติ๋งราวกับจังหวะของนาฬิกา นับถอยหลังสู่หายนะ การเดินตามหลังกลุ่ม เธอมองไปรอบตัวตลอดเวลา พลันเธอก็เห็นเงาร่าง เคลื่อนไหววูบผ่านหลังเสาหินไป ใครเดินตามเรา เธอพูดเสียงสั่น เสียงสะท้อนก้องไปทั่วถ้ำพงศักดิ์หันขวับมากำมีดแน่น แต่ในไฟฉายไม่มีอะไรนอกจากความว่างเปล่า หมอแสงเริ่มขยับ ขยักขยาน เอามือล้วงเอาเส้นด้ายแดงผูกข้อมือให้กับทุกคน มันมาแล้ว มันกำลังเล่นกับเรา เขาพูดเสียงต่ำด็อกเตอร์ธีรัตน์พยายามไม่สนใจคำเตือนใดๆ เขายังคงเดินนำต่อไป แต่ในขณะที่เขาก้าวผ่านโถงกว้าง เสียงกระซิบเบาๆ ก็ดังขึ้นรอบทิศทางว่า กลับออกไป กลับออกไป และทุกครั้งที่ไฟฉายกวาดผ่านผนัง เงาดำรูปร่างคล้ายกับคน ยืนเกาะอยู่ตามเสาหินรอบๆ ทุกคนเริ่มรู้แล้วว่า ในถ้ำนี้ พวกเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพังอีกแล้ว ลึกเข้าไปอีก พวกเขาเจอห้องโถงหินใหญ่ บนผนังมีรูปสลักประหลาดประทับอยู่ร่างมนุษย์ถูกสลักเป็นท่าทางที่บิดเบี้ยว ทรมาน ตาโปน ปากอ้าเหมือนกรีดร้องสุดเสียง หมอแสงนั้นหน้าซีดเผือดทันที รูปนี้มันเคยเป็นผู้ที่เคยบุกรุก หาของในถ้ำแห่งนี้ แล้วกลายเป็นผนังนี่แหละ การสั่นเทา ยกกล้องขึ้นถ่ายรูปทันทีแต่ทันทีที่แสงแฟลชสว่างวาบ เสียงกรีดร้องแหลมสูงก็ดังขึ้นทั่วห้องโถงอ้า ไฟฉายของพงศักดิ์ดับพรึบลงทันที ในความมืดสนิทนั้น เขารู้สึกได้ถึงมืออันเย็นเฉียบ ที่จับต้นแขนเขาแน่น ใครวะ เขาตะโกนเสียงดังลั่น มือกวัดแกว่งมีดไปรอบตัว แสงไฟกลับมาสว่างอีกครั้ง ไม่มีใครอยู่ใกล้เขาเลย แต่รอยนิ้วมือสีดำห้านิ้วชัดเจน บีบแน่นที่แขนของเขาเมื่อสักครู่ พวกเขาตัดสินใจตั้งแคมป์อยู่กลางโถงในถ้ำนั้น เพราะถ้ำลึกเกินกว่าที่จะเดินต่อในยามค่ำคืน คืนนั้นเอง ขณะที่ทุกคนพยายามข่มตานอน เสียงสวดมนต์แผ่วๆ ก็ดังขึ้นมาจากใต้พื้น ที่พวกเขาปูเสื่อนอนกันอยู่ โอมนะโม ปัทสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ เสียงนั้นแห่พร่าโหยหวน ราวกับผู้คนจำนวนมาก กำลังสวดมนต์ปลุกวิญญาณ ด็อกเตอร์ธีรัตน์ลุกพรวดขึ้น มองไปที่พื้นหิน เขาเห็นเงาดำ รูปเหมือนคนจำนวนมาก คลานอยู่ใต้พื้นหินใสๆ พวกมันส่งเสียงครางสวดมนต์ บางตนตาโบ บางตนไม่มีปาก พวกมันติดอยู่ใต้ถ้ำแห่งนี้ ขังอยู่ตลอดกาล หมอแสงกระซิบขึ้นเบาๆ ไม่มีใครหลับได้ในคืนนั้น และไม่มีใครรู้ว่า เงาใต้พื้นนั้น กำลังค่อยๆไต่สูงขึ้นทีละนิด ทีละนิด เช้าวันต่อมา พวกเขาพบ บ่อเหล็กไหล อยู่กลางถ้ำ แหล่งน้ำสีดำมันวาว ที่มีเศษแร่แวววาวจมอยู่ ด็อกเตอร์ธีรัตน์แทบกระโจนเข้าใส่ ในที่สุด เราก็เจอเหล็กไหลจริงๆเขาอุทานเสียงดัง มือเตรียมหยิบก้อนเหล็กไหลขึ้นมา หมอแสงหน้าซีดเผือดลงทันที อย่าไปแตะต้องมัน เขาตะโกนสุดเสียง ทันใดนั้นเอง พื้นถ้ำก็สั่นสะเทือน เสียงกูร้องโหยหวนดังขึ้นจากทุกทิศทุกทาง ร่างดำๆนับร้อย โผล่ออกมาจากเงามืดทันที แล้วก็วิ่งเข้าหาพวกเขา พงศักดิ์ควักปืนยิงใส่ทันที แต่ว่ากระสุนปืนไม่มีผลใดๆกับพวกมัน มืออันเย็นเฉียบของวิญญาณเหล่านั้น คว้าเข้าที่ตัวของเขา ดึงเขาหายเข้าไปในความมืด มีเพียงเสียงกรีดร้องสั้นๆ ก่อนที่จะเงียบหายไป ด็อกเตอร์ธีรัตน์ตกใจสุดขีด แต่ยังไม่ยอมปล่อยก้อนเหล็กไหลในมือ เขาเลือกที่จะหนี หนีออกจากถ้ำพร้อมกับเหล็กไหลในกระเป๋า โดยทิ้งหมอแสงและการไว้เบื้องหลัง ด็อกเตอร์ธีรัตน์วิ่งเตลิดเปิดเปิงออกจากถ้ำ แขนเสื้อของเขาขาดวิ่น ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยข่วนเลือด เขาวิ่งจนกลับถึงหมู่บ้านเซไล ในยามรุ่งสาง ชาวบ้านมองเขาด้วยแววตาตกใจและก็เศร้าสร้อย เจ้าหนีไปไสบ่ได้ดอก วิญญาณถ้ำ มันจักตามมาทวงคืนของมัน ผู้เฒ่าคนหนึ่งพูดขึ้นเบาๆ ด็อกเตอร์ธีรัตน์หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เขายกเหล็กไหลขึ้นโชว์ทันที แต่ทันใดนั้นเอง เขาก็รู้สึกถึงมืออันเย็นเฉียบ ที่บีบคอเขาจากทางด้านหลัง เขาเห็นเงาดำเต็มลานวัดไปหมด ดวงตานับร้อยคู่จ้องมองมาที่เขา จ้องรอเวลาลากเขากลับไป คืนนั้นเอง ด็อกเตอร์ธีรัตน์หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย มีเพียงเสียงกรีดร้องสุดท้าย ที่ดังก้องอยู่ในลานวัด ก่อนที่ทุกอย่างจะกลับคืนสู่ความเงียบงัน ก้อนเหล็กไหล ยังคงวางอยู่ที่กลางลาน ไม่มีใครกล้าแตะต้องอีกเลย และเรื่องเล่าก็แพร่กระจายออกไปทั่ว เหล็กไหล มันไม่ใช่ของคนโลกี หากเจ้าขโมยมัน เจ้าจะไม่มีวันได้กลับมาอีก หลายเดือนหลังจากเหตุการณ์ ที่ด็อกเตอร์ธีรัตน์และก็ทุกคนหายตัวไป ก้อนเหล็กไหลที่เขาทิ้งไว้กลางลานวัด ก็ยังคงเปล่งแสงริบหรี่ในยามค่ำคืน ชาวบ้านต่างหลีกเลี่ยงบริเวณนั้น ยกเว้นเพียง เสี่ยวลิน หนุ่มลาวนิสัยกล้าว ผู้ไม่เชื่อเรื่องผีสาง คืนหนึ่งเสี่ยวลินแอบไปขุดก้อนเหล็กไหล ขึ้นมาท่ามกลางเสียงไก่ขันเบาๆของอ้วแล้ว เขาหัวเราะสะใจ ห่อมันด้วยผ้าแดง แล้วรีบเดินกลับบ้านไป ทันทีที่ก้อนเหล็กไหลหลุดพ้นจากเขตวัดเท่านั้นแหละ ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม เสียงหวีดร้องของวิญญาณก็ดังขึ้นราวกับพายุพัดเข้ามา เสี่ยวลิ้นไม่ได้สนใจ ตั้งใจว่าจะเอาเหล็กไหลไปขายในเมืองใหญ่ และในคืนนั้นเอง เขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงเคาะประตู ไม่มีใครอยู่หน้าประตู นอกจากรอยมือดำปี เป็นรอยรอย พิมพ์ไว้ทั่วประตูไม้ และทุกครั้งที่เขาหลับตา เขาจะเห็นเงาคนนับไม่ถ้วน ยืนล้อมเตียงเขาเอาไว้ พวกมันกระซิบว่า เอาของคืนมา เอาของคืนมา เสี่ยวลิ้นสติแตก วิ่งหนีออกจากกระท่อมพร้อมกับเหล็กไหลในมือ แต่ว่ายิ่งวิ่ง เขายิ่งพบว่าเส้นทางคดเคี้ยวไม่มีที่สิ้นสุด วิ่งวนเวียนอยู่ในป่าหมอก ไม่มีทางออก รุ่งเช้า ชาวบ้านพบเพียงผ้าแดงห่อเหล็กไหล วางอยู่บนกองเถ้าถ่านสีดำกลางป่า ไม่มีร่องรอยของเสี่ยวลิน นอกจากเสียงกระซิบเบาๆ ตามสายลมมาว่า เหล็กไหล มันไม่ใช่ของมนุษย์ ก้อนเหล็กไหลถูกนำไปวาง ไว้ที่ลานวัดเหมือนเดิม พร้อมกับบ่วงผ้าขาวเก้าชั้นล้อมรอบเอาไว้ ตั้งแต่นั้นมา ก็ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้มันอีกเลย และถ้ำที่เคยค้นหาเหล็กไหลนั้น ก็กลายเป็นถ้ำต้องห้าม ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่า หากใครยังดื้อดึงเข้าไปอีกครั้ง สิ่งที่รออยู่ ไม่ใช่แค่ความตาย แต่คือการสูญสลายทั้งร่าง และวิญญาณ สำหรับเป็นเครื่องสังเวยเหล็กไหลนั้น